20 บาทเองไม้ใหญ่มากนะครับนี่ มีก๋วยเตี๋ยวลุยสวน กระทงที่ทำมาจากอาหารปลา10 บาทนะครับนี่โอ้โห ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันคุณทีวีนะครับแล้วเราก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ บนสะพานลอย นี่บนสะพานลอยนี่นะครับถ่ายให้ดูเลย ตรงนี้ก็เป็น สี่แยกศรีพรสวรรค์นะครับนนทบุรีนี่เองนะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ 18.00 น.เนี่ยเขาเริ่มตั้งร้านกันแล้วนะครับดูเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ นี่นะครับนี่เยอะนะวันนี้เนี่ยแล้วก็หลายท่านสงสัยนะครับมาทำไมที่นี่อีกแล้ว เรามา งานลอยกระทงปี 2566 นะครับ แล้วก็มีงานถนนคนเดินด้วยนะครับที่ เนี่ยเดินจากตรงนี้ไปเลยนะแล้วก็เดินไปจนถึงริมเขื่อน ท่าน้ำนนท์เลยไปดูการประกวดกระทงนะแล้วก็ รู้สึกว่าปีนี้จะมีตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 27 เลยนะวันลอยกระทงวันที่ 27 ส่วนวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะแต่เราก็พามาให้ดู <laughs> วันนี้คือเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับนี่ดูจำนวนคนนะ เยอะจริงๆ สุดยอดเลยนะเดี๋ยวเราก็จะเดินฝ่า ดง ซอมบี้ <laughs> ใช่หรือเปล่าล้อเล่นนะครับไปจนถึงท่าน้ำนนท์เลยนะแล้วก็จะเดินกลับมาจะรีวิวดีว่า มีอะไรขายบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ นี่นะครับคนก็เริ่มมากันเยอะเลยนะดูสิ เดี๋ยวเราจะเดินฝ่าเข้าไปนะ เมื่อกี้แป๊บเดียวเองนะ10 นาที คนเต็มแล้วคนเต็มลานถนนเลยนะครับไปดูกันครับ อ่ะเริ่มจากร้านส้มตำข้างล่างก่อนเลยนะนี่ นี่นะครับ อันนี้มีน้ำโซดานะ <laughs> ครับ อันนี้เป็นหมวกอาบน้ำเนาะนี่แล้วก็มี กระเป๋านะครับเนี่ยเป็น DIY เลยนะครับเป็น งานฝีมือนะของทอดนี่ก็มาตามระเบียบอยู่แล้วมีลูกชิ้นเนื้อนะครับ ตอนนี้เขาก็ <laughs> คือเขามีโอกาสตั้งร้านแป๊บเดียวเองนะก็คือ 6 โมงเย็นเนี่ย 18.00 น.เขาก็เริ่มที่จะ ปิดถนนกันละนะครับบางร้านก็ half cook นะก็เอาของมาวางกันนะก็มีปลาหมึกนะครับ นี่เลยคนดูจากข้างบนนะคนเยอะมากเลยนะ <laughs> บางคนเพิ่งจะมาก็ตกใจแล้วโอ้โหคนเยอะมากโอ้อันนี้เป็นรองเท้านะรองเท้าจากโรงงานเลยนะ เงินสะพัด นะอันนี้ก็โอ้ยปลาหมึกนี่แบบว่า ดูปลาหมึก มาละ20 บาทเองไม้ใหญ่มากนะครับนี่ มีก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ไส้เบคอนแล้วก็มีสาหร่ายด้วยนะครับ นี่ไข่ปิ้งนะครับ อันนี้เป็นร้านต้มแซ่บข้างในหมูนะครับส่วนนี้คือ ทอดมันปลากายนะโอ้มีกระทงมาขายได้ด้วยดูดิ กระทงที่ทำมาจากอาหารปลานะเนี่ย นี่นะนี่เป็นข้าวผัดปูนะโอ้โหขายดีเลย มีขนมลูกชุบนะครับแล้วก็ส้มโอแกะให้เสร็จสรรพ น้ำตาลสดน้ำตาลอ้อยนะ โอ้ยของกินเยอะแยะเลยเนี่ยคนก็เยอะนะดูดิ โอ้นี่คนเยอะคนเยอะนะ นี่คือวันที่2นะครับ ครั้งที่แล้วเรามาเนี่ย แค่คืนแรกก็เยอะมากแล้วแต่น่าสงสารคืนที่2ฝนตกซะงั้น <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าเดินสบายๆเลยนะ โอ้เราต้องรีบเดินแล้วไม่งั้นเดี๋ยว มันจะ เดินลำบากนะครับ อ่ะแวะร้านซูชิสักนิดนึง ดูดิ โอ้ร้านเสื้อผ้าเนี่ยเห็นไหม3 ตัว 100 2 ตัว 100นะ4 ตัวโอ้โหเยอะแยะเลยมาดูกันเองแล้วกัน โอ้มีขนมไข่หงขายมีข้าวต้มน้ำวุ้นด้วยนะ อ๋อ น่ากินน่ากิน จะเห็นได้ว่า คนมาเดินเยอะมากนะครับแล้วก็ร้านค้าต่างๆนี่เยอะเลย แต่ที่ชอบเลยก็คือระบบการจัดการของเทศบาลนนทบุรีเขาดีมากๆเลยนะหลังจากขายเสร็จแล้วเขาก็ ทำความสะอาด ถนนแบบดีมากๆเลยนะ อันนี้ที่กล้าพูดได้เพราะว่าเราเห็นกระตามาแล้วนะว่าถนนสะอาดมากหลังจากที่งานเสร็จสิ้นแล้วแต่ละวันแต่ละวันแต่ละคืนเนาะ อ่ะมาดูนะครับตอนนี้เราอยู่กัน หน้าวัดบางขวางนะครับนี่นะครับตรงนี้เขาจะมี บูธของคุณป้าคนนี้เขาขายเฉาก๊วยชากังลาวด้วยนะ นี่นะครับโฆษณาให้เขาสักหน่อยนึง ใครมาได้เลยนะ4 วันนะครับร้านนี้ ต่อไปนะครับ อ่ะค่อยๆค่อยๆเดินไปนะ นี่นะครับมาช่วยคุณลุงเขาซื้อ แม่กุญแจได้นะครับนี่ต่อไปชาไข่มุกนะ โอ้บางคนเขาเหมาแผงก็ ขายยาว4 วันเลยนะ กุยช่ายทอด เมื่อกี้ข้าวยำนะกุยช่ายทอดนะ อันนี้ก็ขนมจีนนะครับนี่โอ้ยเต็มหม้อเลย ซื้อกลับบ้าน นะครับโอ้ข้างในมีที่นั่งกินด้วยนะครับนี่ โห งานยาวๆแล้วรู้สึกว่าจะถึงเที่ยงคืนนะ ไม่หมดไม่กลับอะเห็นเขาว่ากัน <laughs> โอ้รองเท้าคู่ละ59 2คู่100นี่นะ โอ้โหดีมากๆเลยนะครับเนี่ย นี่เป็นร้านลูกชุบ อัมพวานะครับนี่สีสันน่ากินมากๆเลยนะฮะ พวกกระเป๋าสะพายเป้นะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ถังหูลู่นะครับ นี่นะกางเกงช้างก็มีนะตัวละ100เดียวเองอ่ะอ๋อ โอ้สินค้าจับต้องได้และราคาถูกด้วยนะครับมีเยอะให้เลือก
ในแผงมีกี่ตัวก็20 บาทเลยครับเลือกดูกันก่อนได้เลย
โอ้โหแล้วบูธนี้นี่แบบว่า popular มากนะครับนี่
เดินเข้ามาเลือกดูกันก่อนได้นะครับพี่20 บาท3อย่าง50เลยครับพี่3อย่าง5
โอ้หอยโข่งโบราณนะครับนี่
ปูทอดไหมจ๊ะแผ่นละ10 บาทจ้า
อ๋ออันนี้เป็นกุ้งทอดนะครับ แผ่นละ10 บาทนะครับนี่โอ้ย หอมหอม โอ้อันนี้ปลาหมึกนะครับปลาหมึก แล้วก็มีไข่ยัดไส้ด้วยดูดิ แมงกะพรุน
ขอบคุณนะคะ
นี่นะครับเดินมาได้สักพักนึงแล้วโอ้โหก็จะหลุดมาทางฝั่งนี้ได้นี่แบบว่า เดินกันมั่ว <laughs> เดินกันมั่วจริงๆนะจริงๆน่าจะจัดระเบียบหน่อย คือถ้าฝั่งเนี้ยเนาะขวามือเนี่ย ก็คือฝั่งเข้า ฝั่งซ้ายนี่ก็น่าจะเป็นฝั่งออกนะแต่เนี้ยดูดิโอ้โหรถ ก็คือติดกันระเนระนาดครับ <laughs> เอาเป็นว่าหยวนๆแล้วกันนะ ต่อไปเรามาดูนะนี่ เขาเก็บกุ้งนะเขาเก็บปูนะครับโอ้โห อันนี้ไข่นกกระทานะครับ มาเราจะต้องเปลี่ยนมาดูการเตะตะกร้อลอดห่วงกันบ้างนะครับเพราะว่าโอ้โหเมื่อกี้ในงานเดิน <laughs> เยอะมากนะคนเยอะจริงๆนะครับนี่เขาก็มีการ บางวันก็มีชกมวยนะบางวันก็มีโชว์วันนี้เรามาวันที่2แล้วมีการ เตะตะกร้อลอดห่วงกันนะครับนี่ ต่อไปนะครับ ใครไม่เคยเห็นมาดูได้นะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเล่นกันว่ามีอะไรบ้างครับ เครื่องเล่นก็มียิงปืนเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีให้ อาหารแพะให้อาหารกระต่ายด้วยนะครับนี่ มีน้องหมู เนี่ยตามนี้เลยนะ <laughs> นี่ตรงนี้มีเวทีมวยด้วยนะครับนี่แล้วก็มีมวยมีนวมให้ชกด้วย เนี่ย นี่นะเครื่องเล่นยังมีไม่หมดนะครับนี่ตรงนี้เป็นกลุ่ม DIY นะครับ เพ้นสีนะเมื่อกี้ยิงปืนไปแล้วตักปลาทีนี้ก็เป็นบ้านบอลนะทางโน้นอยู่ตรงโน้นนะ นี่นะมีแทมโพลีนนะครับบ้านบอลขนาดยักษ์เลยนะสองหลังนะครับนี่แล้วตรงนี้ก็นั่งระบายสี DIY กันนะครับปูนปลาสเตอร์นะ
ไก่นะไก่ทั้งสองอันเลย
นี่เป็นปลาเผานะครับจากอ้วนผอมปลาเผานะครับนี่ดูดิโอ้โห ก็จะว่าไปงานปีนี้นี่บอกว่าโอ้โหร้านรวงต่างๆเยอะมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูทางฝั่งของริมเขื่อนนะ นี่แวะดูตรงนี้นิดนึงนิดนึงกลิ่นมันกระแทกจมูก <laughs> นี่นั่นน่ะ เจอทั้งไส้กรอกอีสานนะครับแล้วก็ไส้กรอกแบบว่า ไส้กรอกไส้ระเบิดนะ โอ้โห เงินสะพัดอ่ะ นี่ของเล่นเล็กๆน้อยๆนะก็มีนะครับเป็นตัว โมเดลต่างๆนะ สุดยอดเลยนะครับนี่ อ๋อนี่ก็ซาลาเปาหมั่นโถนะลูกเบ้อเริ่มเลย นี่ อันนี้ขนมเบื้องนะครับนี่ขนมเบื้องโอ้ โหน่ากินมากๆ เนี่ยขาหมูเยอรมันนะครับเนี่ยโอ้โหแน่นๆเนื้อแน่นๆเลย หมูกระทะนะครับเริ่มต้น39 บาทนะนี่เขามีอะไรบ้างเนี่ย จัดเป็นเสิร์ฟๆนะนี่นั่งกินกันโอ้โหอร่อยอร่อยครับ ไม่เป็นไร นี่หน้ากากซูเปอร์ฮีโร่นะครับนี่ <laughs> 90 บาท นะมีทั้งซูเปอร์ฮีโร่มีทั้งตัวโกงเยอะแยะเลย นะอันนี้พวกโมเดลตัวต่อต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเวทีประกวดนางนพมาศหนูน้อยนางนพมาศนะครับนี่ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจนะครับก็มาดูได้ในเวทีใหญ่มากนะครับนี่ และคาดว่า ช่วงวันลอยกระทงเนี่ยคนน่าจะแน่นเอียดยิ่งกว่านี้นะ แค่วันนี้ก็โอ้โหคนเยอะแล้วตรงนี้เป็นลานริมเขื่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดูนั้นว่า มีอะไรเพิ่มเติมอีกนี่เขากำลังจะยิงแล้วยิงเข้าไป ฟึบ ยิงยัง นี่นะครับเพิ่งซื้อของเล่นมาเลยนะ ยิงขึ้นไปปุ๊บปรากฏว่า ล่วงลงแม่น้ำเจ้าพระยานี่ไปแล้วไปแล้วครับ นี่นะครับบริเวณท่าน้ำนนท์ก็จะมีอาหารปลานะครับเนี่ยเป็นสีๆอย่างนี้เป็นอาหารเม็ดแล้วก็ขนมปังนะสำหรับให้อาหารปลาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งนู้นกันครับร้านโอ้โหเยอะมากเลย โอ้ปลาสวายตัวใหญ่มากเลยนะครับที่บริเวณท่าน้ำนนท์นะครับแล้วก็ตรงนู้นอ่ะเขาเริ่ม ลอยกระทงกันบ้างแล้วนะครับเนี่ยโอ้มีเรือไฟเข้ามาด้วย เรือไฟฟ้าพูดผิด <laughs> โอ้โหคันนี้คันใหญ่มาก
รสเด็ดแสนอร่อยพร้อมให้ท่านได้ลิ้มชิมรสรับป้ระทานกันแบบอร่อยอร่อย
โอ มีข้าวเกรียบปากหม้อนะครับโอ้โหเยอะแยะเลยเนี่ยอาหาร
ด้วยวัตถุดิบ
ไทยๆน้ำลำไยก็มีนะ
แท้ทอดกันใหม่ๆของผ่านมาทางนี้แวะมาอร่อยกันได้
โอ้
จะสะดวกซื้อฝากหรือซื้อรับประทานเองก็เชิญตาม
เนี่ยกะละแมโอ้โหแล้วก็อะไรนะขนมอาลัวเยอะแยะเลยข้าวมันไก่ก็มีนะครับนี่ เย็นตาโฟก็มา สุดยอดครับนี่
ให้ปรบมือ
<laughs> ในซอยนี้อันนี้เป็นน้ำอ้อยคั้นสดเลยนะ โอ้โหนี่ซี่โครงหมูนี่
ทางนี้ครับนักร้องทางนี้ มึงจะไปไหนเรา
ซี่โครงหมูโอ้ยังมีหลายร้านนะที่ยังไม่เต็มนะ
ยกมา
แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วก็นี่ก็เยอะมากแล้วนะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็น ดูดิ หอยทอดหอยทอด
มึงนอนนานไปใช่ไหม
เยี่ยมเลย
หน้ามึงแดงมาก
ในเนี้ยคนนั่งกินกันเยอะมากเลยนะครับโอ้โห
จ๋า
เมื่อกี้กำลังแต่งตัวอยู่
ค่ะ
คนเดี๋ยวเดินไปใกล้ๆเวทีนะเขามีโชว์อะไรกันเลย
ค่ะไม่ค่ะ
อ๋อหลายปีแล้ว
ก่อนหน้านั้นแล้วค่ะเมื่อวานก็เป็นหน้าที่ของอินทนนท์แบนด์
อ๋ออินทนนท์แบนด์
ใช่แล้วก็มีตลก
มีการ
นี่ขยับเข้ามาใกล้ๆ
แสดงดนตรีนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
อ่ะก็อยู่ ที่ท่าน้ำนนท์นะครับ อันนี้ก็คงจะต้อง <laughs> ล่ำลากันแล้วนะ ยังมีเหลืออยู่อีก 2 วันนะครับ คือวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะครับ คิดว่าวันจันทร์มาลอยกระทงที่ท่าน้ำนนท์ก็ดีนะเนี่ยคนน่าจะเยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องล่ำลากันไปแล้วนะครับ เพราะว่าโอ้โห ไปหาซื้อของกินกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้ากรมเจ้าท่าท่าเรือ เหมือนกับว่า ท่าลงเรือของท่าน้ำนนท์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะครับนี่ ส่วนคลิปหน้าจะไปที่ไหนฝาก ติดตามด้วยกันครับไปแล้วครับ